สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะแม่ดาก็นึ่งข้าวอยู่นะคะ นึ่งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ไม่ได้หุงข้าวเนาะนึ่งข้าวเหนียว ฝนตกทั้งคืนนะคะ เสื้อผ้าไม่แห้งเลยนะคะแม่ดาก็เลยต้องใส่ชุดนี้ เพราะว่าเสื้อผ้าซักเมื่อวานนี้ไม่แห้งเลยนะคะ เราไปดูเห็ดกันเถอะ เพราะว่าข้าวกำลังขึ้น ข้าวเหนียว สวยนะ ข้าวมันแข็งไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูเห็ดกันก่อน เมื่อวานนี้พัฒนาหลังบ้าน โอ้ เปลี่ยนแล้วนะคะ เรามาเปิดดูกัน เปิดดูเห็ดกันว่าจะได้หรือเปล่า มันจะออกเหมือนของแอนหรือเปล่านะ กอยาว เอามากองไว้เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะติด มันจะฟื้นใหม่อีก เปิดดูเปิดดู อันนี้จะได้แกงมาเนาะมันนี่เนาะ นี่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 จะได้แกงมาเนาะ คือมีจีรีแถวบาทนี่ โอ้โห ออกอยู่นะ เอฟ ซี นี่แต่ว่าทำไมมันลูกเล็กจังเลย ทำไมมันลูกไม่โต น้อยน้อยหรือว่ามันยังไม่โต หรือว่ามันยังไม่โตบ่ เอฟ ซี อ๋อหรือว่าฟางมันแห้งไปบ่ เนาะ ฟางมันแห้งไปนะ แต่ว่าฟางก้อนนี้ มันก็เกิดแต่เห็ดโคนน้อย ทำไมมันไม่เกิดเห็ดไอ้ฟางล่ะ นี่เกิดแต่เห็ดโคนน้อย ไม่มีเลยไม่ติดเลย ได้แต่เห็ดโคนน้อยนะ เอฟ ซี นี่ เห็ดโคนน้อยนี่กินได้หรือเปล่า นี่เกิดแต่เห็ดโคนน้อยนะ นี่เห็ดฟางก็เกิดนะแต่ว่าทำไมมันทำไมมันเน่าล่ะนี่ดำไปหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ เอฟ ซี มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมัน หรือว่าจะเปิดแบบนี้เลย มันเกิดธรรมชาติเลยเนาะ เพราะว่ามัน ไม่ขึ้น นี่ มันไม่ขึ้นเลย ไม่ไม่เหมือนของแอนเลยนะ ของแอนขึ้นเต็มไปหมดเลย อันนี้เกิดแต่เห็ดโคนน้อย หรือว่ามันร้อนเกินไป เนี่ย เกิดก็ปลอมปลแลม ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นี่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ปล่อยแบบนี้แหละ ไม่ต้องไปคุมมัน เหมือนของป้านะ ของป้าก็ไม่ต้องคุมมันก็ยังขึ้น ปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาตินี่แหละ ของแม่ดานี่เห็นไหมมันขึ้นมามันก็เน่านี่ ขึ้นมามันก็เน่ามันไม่โต นี่เพิ่งโตได้แค่เม็ดเดียว ปล่อยเลย ไม่ต้องคุมละ คุมแล้วมันไม่ขึ้น เออ คุมแล้วมันไม่ขึ้นเนาะ ก็ไม่ต้องคุมมันละ มันเน่า เอ้า นี่ไงสามดอก เออโอ้ย ยุงเยอะ ได้สามดอกเอง มันไม่ขึ้นเลย ขึ้นก็ไม่สวย ไม่เหมือนมันเกิดในขอนไม้สวยกว่า มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่ามันร้อนเกิน เฮ้ย ยุงทำไมเยอะแท้ เกิดแต่เห็ดโคนน้อยนะ เอฟ ซี ดูสิ เห็ดโคนน้อยนี่เต็มไปหมดเลย เปิดมันไว้แบบนี้แหละ เนาะ เอฟ ซี เปิดมันไว้แบบนี้แหละ เพราะมันมันเกิดมาแล้วมันก็เน่า ไข่หนึ่ง อยู่ข้างล่าง ไม่คุมดีกว่า ไม่คุมมันดีกว่ามันเน่า เปิดเผยเลย มันออกธรรมชาติเหมือนของป้าดีกว่า ปลูกตั้งห้าก้อนนั้นไม่ขึ้น กำลังขึ้นอยู่ สงสัยฟางมันแห้งไป อันนี้คือถั่วฝักยาวนะนี่ ถั่วฝักยาว มันก็ขึ้นตามธรรมชาติของมัน แล้วก็โหระพา อันนี้ก็ยาวๆนะ ฝนลงเม็ดแล้วที่มา ข้าวเหนียวสุกแล้ว ข้าวเหนียวใส่กล่องก่อนนะ นึ่งใส่หวดก็ดีแบบนี้เลยนะ ปากมันกว้าง เราก็คนๆ อีกกล่องหนึ่งยังไม่ได้เอาขึ้นมา ยังไม่ได้เอาขึ้นมาจากข้างล่าง เอาลงไปเมื่อวานนี้ เห็นว่าหวดเล็กๆนะคะ เอฟ ซี ได้สองกล่องเด้อ ได้สองกล่อง เมื่อวานนี้ก็ใส่สองกล่อง เสร็จแล้ว เหลืออีกกล่องหนึ่ง ก็คงใส่ถุงไว้ก่อน เพราะว่าไม่ได้เอากล่องข้าวขึ้นมา ห่อนี้ก็ห่อใหญ่มาก
นะ ถุงนี้ก็เท่ากับกล่องหนึ่ง ดูสิ แน่นมากเลยนะ ข้าวเหนียว เอฟ ซี เอ้ย ข้าวเหนียวนึ่ง ฝนตก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้วันพุธนะคะเวน เวนโดมของแม่ดานะคะแม่ดาก็จะออกไปทางด้านหน้านะคะสวัสดีค่ะ